โรงเรียนวัดจระเข้ผอม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ ณ เลขที่ 100 หมู่ที่ 1 ตำบลรังนก อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นายอดิศร ทิพย์ธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจระเข้ผอม
โครงงานปณิธานความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา ปั่นเยี่ยมปันสุข จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เพื่อนนักเรียนทำความดีด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น และร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงการทำความดีด้วยการเสียสละ แบ่งปันให้ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนอื่น และรู้จักเอาใจใส่ สร้างความสุขแก่ผู้ป่วยติดเตียงในครอบครัวและชุมชนของตนเอง วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในด้านจิตสาธารณะหรือจิตอาสา 2. ส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการให้ และการแบ่งปันให้ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนอื่น 3. เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียน ครู โรงเรียน วัด และชุมชน
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน เสียสละประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชน สร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจก้าวเดินต่อไปแสนนาน เอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจ
จากการดำเนินงานโครงงานที่กำหนดไว้ผลปรากฏว่า โครงงานที่ได้จัดทำขึ้นมานั้น ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง นักเรียนในกลุ่มมีพฤติกรรมการกระทำที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น นักเรียนมีจิตสำนึกในด้านจิตสาธารณะหรือจิตอาสา รู้จักการให้ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ ให้แก่ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า และนักเรียน ครู โรงเรียน วัด และชุมชน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวม